ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาพูดเรื่องหัวข้อของการทำควันหรือการทำหมอกนะคะ โดยเอาไปใช้ในงาน render นะคะ ว่าตัวโปรแกรม archicad เนี่ยสามารถตั้งค่าอะไรกันบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันค่ะ อันดับแรกเลยนะคะ สิ่งที่เราต้องเตรียมนะคะ หนึ่งก็คือไฟล์รูปค่ะ ก็คือไฟล์ พี เอ็น จี นะคะ ไฟล์ พี เอ็น จี ที่เราลักษณะที่ทำให้มันกลายเป็นหมอกแบบลักษณะแบบนี้นะคะ หรือรูปแบบนี้ นะคะ ซึ่ง พี เอ็น จี จะมีข้อดีตรงที่ว่าเขาสามารถมองทะลุผ่านลงไปได้ นะคะะให้เราทำการสร้างนะคะ แล้วก็เก็บไว้เป็นโฟลเดอร์ นะคะ ทิ้งเอาแบบเป็นโฟลเดอร์หนึ่งโฟลเดอร์ลงไป นะคะ สร้างไว้ทั้งหมดก็คือเราจะมีกี่รูปก็ได้ค่ะ ก็คือ add add ลงไปสร้างโฟลเดอร์ทิ้งเอาไว้ก่อน นะคะ เสร็จแล้วทีนี้ค่ะ ก็มาในส่วนของการสร้าง นะคะ อันดับต่อมาคือให้เรามาในหมวดที่เป็นคำสั่งที่เขียนว่า object ค่ะ พอเป็นคำสั่ง object นะคะ ให้เลือกในหัวข้อที่สองค่ะ visualization นะคะ เสร็จแล้วกางออกมาเลย นะคะ แล้วหาคำที่เขียนว่า garden นะคะ รูปแบบสองตัวของตัวโปรแกรมนะคะ จะมีการสร้างลักษณะที่เป็นแบบ ทู ดี นะ ไม่ว่าจะเป็นต้นไม้สูงหรือว่าต้นไม้เล็ก เลือกแบบไหนก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะทำการปรับสเกลทีหลัง นะคะ อันดับต่อมาก็คือให้เลือกมาหนึ่งอย่างค่ะ เสร็จแล้วนะคะในช่องที่เขียนว่า Evergreen อันนี้คือได้ทำการเลือกในหมวดของ Evergreen เอ่อ ยี่สิบเอ็ด นะคะ เขาก็จะขึ้นมาเป็น เอ่อ Evergreen Setting นะคะ ให้เลือกหนึ่งตัวนะคะ แล้วในช่องที่เขียนว่า Evergreen Type ให้กด Next ค่ะ นะคะ อันนี้ก็คือเขาจะถามว่าในมุมของ Top เนี่ยจะให้ลักษณะของ ตัวที่เราจะใช้เนี่ยลักษณะหน้าตาเป็นแบบไหน ถ้าเราอยากได้เป็นแบบ top นะคะ ก็เลือกแบบเป็น top รูปตามภาพ ถ้าอยากได้เป็น symbol นะคะ ก็สามารถเลือกแบบเป็นลักษณะ symbol โดยที่เราอ้างอิงว่าควันที่เราจะเอาไปใช้เนี่ยค่ะ โดยรวมแล้วหน้าตาเขาจะประมาณไหน นะคะ ก็เลือกรูปแบบที่มัน ใกล้เคียง นะคะ เสร็จแล้วก็ next ไปค่ะ ในลักษณะที่เป็น show picture ทรี ดี นะคะ ตอนนี้คือในรูปด้าน โดยที่เราทำการเลือกก็คือกด use ค่ะ พอกด use นะคะ ก็ use custom picture นะคะ ทีนี้เนี่ยเราจะทำการเลือกจากหมวดตรงนี้ค่ะ นะคะ แต่สังเกตว่าถ้าสมมติว่าในกรณีที่เรามีรูปมาแล้ว แต่ว่าเรายังไม่ได้ดึงเข้ามา ให้เราทำการดึงก่อน นะคะ โอเค อันนี้ cancel ก่อนนะคะ อันดับต่อมาคือเดี๋ยวเราจะทำการดึงค่ะ ให้ไปที่ไฟล์นะคะ แล้วก็ library and object แล้วก็เลือกคำสั่ง library manager นะคะ เสร็จแล้วเขาจะขึ้นมาเป็นกล่องแบบนี้ขึ้นมานะคะ ให้เลือกเป็น Library in Project เสร็จแล้วทำการกด Add ค่ะ แล้วก็หาหมวดไฟล์ที่เราต้องการ นะเอามาทั้งโฟลเดอร์เลยค่ะ เสร็จแล้วทำการ choose นะคะ พอ choose เสร็จแล้วนะคะ พอ choose เสร็จแล้วเนี่ยให้เราทำการ reload apply หนึ่งครั้ง นะคะ เพื่อให้ข้อมูลเนี่ยดึงเข้าไปอยู่ในตัวโปรแกรม เสร็จแล้วกดโอเคค่ะ ส่วนเครื่องมือตัวนี้ก็ปิดไป นะคะอ่าโอเค กลับมาที่คำสั่ง Object อีกครั้งหนึ่ง นะคะ อ่ะ เลือก เลือกเป็น symbol เหมือนเดิม เสร็จแล้วก็ Resize นะคะ ให้เลือกเป็น use custom นะคะ picture แล้วก็ทำการกด เขาจะมีชื่อนะคะ ตาม ตามโฟลเดอร์ที่เราที่เราสร้างไว้ ที่นี้จะมาเช็คกันว่ามีจริงหรือเปล่า ในโฟลเดอร์ที่สร้างไว้นะคะ มี สี่ มี cap นะคะ cap ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม fog นะคะอ่ะ ชื่อมานี้นะคะ แล้วลองกลับมาเช็คดู อ่ะเรามี cap นะคะ cap หนึ่ง สอง สาม มี fog หนึ่ง สอง สาม มี สี่ แปลว่าอันนี้เข้ามาแล้ว นะคะอ่ะโอเค ทีนี้ให้เราทำการเลือกมาหนึ่งตัวค่ะ เลือกแบบไหนก็ได้นะคะ พอเลือกมาเสร็จแล้ว นะคะ หน้าตาคือเราจะไม่เห็นแหละว่าหน้าตาเขาเป็นยังไงนะคะ ทีนี้เราให้เราทำการปรับ ความสูงอะไรให้เรียบร้อย นะคะ ทีนี้ความสูงเนี้ยเราจะมาปรับในตอนที่มันเป็น ทรี ดี ก็ได้ นะคะ หรือมาปรับเป็น ทู ดี ก็ได้ ก็แล้วแต่ นะคะทีนี้ก็อันนี้เดี๋ยวย่อให้เล็กลงก่อนนะคะ ให้เหลือประมาณสัก จุดห้า ห้าสิบเซนก็ใหญ่แล้วนะ จุดหนึ่ง จุดหนึ่ง โอเค นะคะ เสร็จแล้วก็ ใส่ระยะความสูงให้หน่อยค่ะ ประมาณสัก หนึ่งจุดห้า เพราะว่าเราจะวางไว้บนแก้ว นะคะ ซึ่งแก้วก็วางอยู่บนโต๊ะ นะคะอ่ะทีนี้เรามาหาตำแหน่งหรือว่าพื้นที่เราต้องการจะวาง นะคะ ก็กดคลิกลงไปหนึ่งครั้ง เขาก็จะขึ้นมาเป็นแบบเนี้ย หนึ่งอัน นะคะ ขึ้นมาเป็นแบบนี้หนึ่งอัน ทีนี้เนี่ยเราจะมาดูค่ะว่าหน้าตาของตัววัตถุที่เราทำการดึงขึ้นมา หน้าตาจะเป็นแบบไง ก็จะเป็นควันแบบนี้ นะคะ เป็นควันแบบนี้ ทีนี้เนี่ย นอกจากในลักษณะในการ ตั้งค่าแล้วเนี่ย ที่เราเป็นคนทำว่าไฟล์เราจะมีความละเอียดขนาดไหน นะคะ หรือมี layer เยอะแค่ไหน สีที่มันใช้เยอะแค่ไหน อันนี้คือแบบใช้ลักษณะแบบ ตัดแบบหยาบๆนะคะ อ่ะ ลักษณะจะเป็นแบบนี้ นะคะ ทีนี้เราก็เอาจุดตำแหน่งอะค่ะ มาวางกับวัตถุที่เราจะวาง นะคะ อ่ะ โอเค ทีนี้เราก็มาดูกัน นะคะ วัตถุที่เราจะวางนะคะ ก็ วางลักษณะแบบนี้ นะคะ อ่ะ ทีนี้พอเราวางวัสดุเสร็จแล้วนะคะ มันก็จะเป็นลักษณะสีเข้มๆหน่อยนึงกับสีจางๆ โดยที่วัสดุตัวนี้นะคะ สามารถทำการตั้ง opacity ได้อีกทีหนึ่ง นะคะ ถ้าเราต้องการที่จะให้เขามีความเข้มนะคะ คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็คือมาเทียบเท่ากับคือจากตัวต้นฉบับเลย ถ้าเราต้องการให้เขาจางหน่อย เราก็มาตั้งค่าให้เขาจางลงไปอีก นะคะ ลักษณะตรงนี้ในการตั้ง อ่ะ เสร็จแล้วกดโอเคค่ะ อันดับต่อมานะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำการเซตค่ะ เซตแสงแดดนะคะ ก็เราก็วางจัดองค์ประกอบของภาพ แล้วเราก็หามุมมองนะคะ โดยที่ให้แสง พระอาทิตย์นะคะ วิ่งเข้ามาในตัวค่ะ เพื่อเราจะต้องการเห็นเงานะคะ เห็นเงาของควันด้วย ก็สะท้อนจากข้างนอกวิ่งเข้าข้างใน นะคะ องศาที่ใช้คือประมาณ สี่สิบห้า โอเคค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ทีนี้เดี๋ยวจะทำการตั้งค่าในส่วนของตัว render นะคะ ก็ไปที่ Document Creative Imaging นะคะ แล้วก็ Photo Rendering Setting นะคะ พอได้เครื่องมือขึ้นมานะคะ ในช่อง C นะคะ Custom ให้เราทำการเลือกเป็นลักษณะก็คือ Indoor Daylight Medium แล้วเรากด Preview หนึ่งครั้ง นะพอกด Preview เสร็จแล้วนะคะ ทีนี้ขนาดของภาพก็สามารถคลิกลงมาแล้วก็เลือกไปเลยค่ะ ว่าเราต้องการภาพขนาดเท่าไหร่ มีเลือกให้เป็นลักษณะ สาม แบบนะคะ เป็นแบบซีน เป็นแบบรูปแนวตั้ง แล้วก็รูปแนวนอน นะคะ หรือต้องการให้ขนาดเท่ากับ Size to ทรี ดี Window ก็เลือกได้เช่นกัน กลับมาในส่วนของตัวการตั้งค่านะคะ ก่อนจะทำการ render นะคะ ให้กดคำสั่งที่ขึ้นมือที่เขียนว่า Detail Setting นะคะ แล้วก็ Rendering Setting ข้างหลังนะคะ ให้เรามาทำการเช็คว่า ในหมวดของตัว Effect มีการกด Color Mapping หรือเปล่า ถ้ามีให้กดออก นะคะ และลอง Preview อีกครั้งหนึ่ง นะคะ ทีนี้เราอันดับต่อมาก็คือลอง render ดูเลยค่ะ นะคะ ว่าภาพที่ render ออกมาจะเป็นลักษณะประมาณไหน โอเค เรียบร้อยแล้วนะคะ ใช้เวลาไปทั้งหมด สาม นาที ห้าสิบแปด วินาทีนะคะสำหรับ การ render รูปนี้ นะคะ ก็นี่นะคะคือคือเครื่องมือของการเอาไว้ใช้งาน render นะคะ ง่ายๆ สั้นๆนะคะ ก็เดี๋ยวมา พบกับทิปต่อๆไปนะคะ ในหัวข้อเรื่องอื่นๆต่อนะคะสำหรับ วันนี้ก็ขอบคุณมากค่ะที่รับชมและรับฟัง แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ